ตอนกองทุนเปิดกับกองทุนปิด เมานี่นะมานั่งทำไมอยู่ริมถนนเนี่ย
อาฟรองเซ่ป่วยหนักแต่ฉันไม่มีเงินพาไปรักษาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมาขอรับบริจาค
โมแล้วเซเลบแบบเมาจะไม่มีเงินได้ยังไงโบนัสก็เพิ่งจะออก
ก็ฉันดันเอาเงินไปซื้อกองทุนรวมที่ซื้อได้แต่ขายไม่ได้อะ
กองทุนอะไร
เมื่อวานน่ะโบนัสเพิ่งออกฉันก็เลยหอบเงินไปซื้อกองทุนรวม
กองทุนนี้เป็นกองทุนปิดนะครับอายุโครงการ6 เดือน
ก็ดีสิจ๊ะฉันจะได้ไม่เผลอถอนออกมาใช้ อ้าวเป็นอะไรไปแข็งใจไว้นะเดี๋ยวจะพาไปหาหมออุ๊ยอ้วกเต็มบ้านเลยขอร้องล่ะหมาฉันป่วยหนักฉันอยากขายกองทุนรวมแล้ว
กองทุนรวมที่คุณเม่าซื้อเป็นกองทุนปิดนะครับก็ต้องรอขายคืนเมื่อครบอายุโครงการเท่านั้นถึงชีวิตจะรันทดขนาดไหนแต่ผมก็รับซื้อคืนตอนนี้ไม่ได้จริงๆนะครับกองทุนรวมมีหลายประเภทเราควรเลือกลงทุนให้เหมาะกับตัวเอง ถ้าแบ่งตามประเภทของการขายคืนหน่วยลงทุนจะแบ่งได้เป็นกองทุนเปิดและกองทุนปิด กองทุนเปิดซื้อขายได้ตลอดกองทุนปิดซื้อเริ่มต้นโครงการครั้งเดียวขายเมื่อครบกำหนด สรุปคือกองทุนเปิดเหมาะกับการลงทุนที่ต้องการสภาพคล่องและกองทุนปิดเหมาะกับเงินเย็น แต่ไม่ว่าจะลงทุนแบบไหนก็ต้องเหลือเงินไว้ในกรณีฉุกเฉินด้วยไม่ใช่เอามาลงทุนหมด
กว่าจะครบกำหนดหมาฉันคงไปเกิดใหม่แล้วเย้อาฟองเซ่หายป่วยแล้ว
สุดท้ายตรูซวยทุกทีต้องมาจ่ายค่ารักษาแทน